สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ปิ่นนะคะ จากนิสสันชอยตะวันค่ะ วันนี้นะคะเซลล์ปิ่นมีส่งมอบรถนะคะ เจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ Kicks e-power นะคะ เป็นตัว Gen สาม แล้วนะ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวรถกันค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เซลล์ปิ่นก็ ลูกค้าสั่งติดตั้งสเกิร์ตเพิ่มนะคะ เป็นชุดสเกิร์ต สี่ชิ้นนะคะ พร้อมสปอยเลอร์นะคะของ Maximus นะคะ กันศาสตร์คิ้วกันศาสตร์นะคะ นี่ ท่อสี่ท่อนะ นี่ หล่อเท่มากนะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ เอ็ม วาย ยี่สิบสาม เดี๋ยวเราไปชมความแตกต่างด้านในกันนะคะว่า เอ็ม วาย ยี่สิบสาม มีอะไรแตกต่างจาก เอ็ม วาย ยี่สิบสอง กันบ้าง เป็นไงกันบ้างคะกับบรรยากาศการส่งมอบรถของเซลล์ปิ่นในวันนี้นะคะ ลูกค้าก็น่ารักมากนะคะ ซื้อเงินสดนะคะกับเซลล์ปิ่นนะคะเซลล์ปิ่นก็จัดของแถมจัดเต็มไปเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการออกรถนิสสันนะคะ ติดต่อเซลล์ปิ่นได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวเซลล์ปิ่นจะฝากเบอร์ไว้นะคะสำหรับเดือนเมษา ก่อนสงกรานต์นะคะ เรามาออกรถไปเที่ยวกันดีกว่าเนาะ มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะกับ Almera นะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะกับ Kicks e-power นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดหกเก้า กับ Navara และดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดห้าเก้า กับ Terra นะคะ เดี๋ยวเซลปิ่นจะฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะคะ มีอะไรติดต่อสอบถามมาได้นะคะ โปรเดียวกับมอเตอร์โชว์แน่นอนค่ะ เซลปิ่นจัดเต็มให้ทุกกับ ให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่รอบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ